สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Channel Ghoster Gamer เล่นคนเดียวก็สนุกได้ไป เอ็ม จี Juk นะครับ คลิปในวันนี้นะครับก็จะมาทำแกะกล่องนะครับเกม Marvel Champions นะครับ เกมนี้นะครับก็เล่นได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสี่ คนนะครับ เป็นเกมแนว แอล ซี จี นะครับ อ่า เกมแนว แอล ซี จี ซึ่งธีมมันเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัว Marvel ที่เห็นเลยนะครับ อันนี้เป็นกล่องหลักนะครับ เป็นกล่องหลัก ซึ่งภาคเสริมผมต้องบอกว่ามีเยอะนะครับ ใครที่แบบชอบสาย Marvel อยู่แล้วนะครับ ก็ตามซื้อกล่องที่เหลือได้นะครับ ว่ามีการ์ตูนอะไรเขาเรียกว่าอะไร มีฮีโร่แต่ละตัวนะครับ มากมายนะครับ โอเค ก็นี่ครับ มีสัญลักษณ์บอกเลย แอล ซี จี นะครับ Living Card Game นะครับ โอเค เกมนี้นะครับ เป็นเกมแนว Co-op นะฮะ ซึ่งต้องมีการจัดเด็คนะครับ ต้องมีการจัดเด็คโอเคครับ กล่องคุณภาพนะครับ เป็น Linen Finish ด้วยนะครับอันนี้นะครับ Learn to Play นะครับ Learn to Play หนึ่งเล่มนะฮะ แล้วก็ Rules Reference หนึ่งเล่มนะครับ โอ้ Punch Board และนี่ครับ มีการ์ดเล็กๆหนึ่งหนึ่งปึกนะครับ แล้วก็มีตัวหมุนนะครับสำหรับใส่พวกเขาเรียกว่าอะไร ตัวหมุนนะครับ ดูเลยก่อน ดูอันนี้ก่อนแปลกแฮะ ไม่อยากจะให้ไอ้นั่นมานะครับ ไม่อยากให้ซิปล็อกมานะครับ เอ่อ คุณภาพมาตรฐานนะครับ ความหนา ก็อันนี้เอาไว้ track พวกเลือดนะครับ พวกภารกิจต่างๆนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ ของ Fantasy Flight ขาดไม่ได้เลยคืออันนี้นะครับ Proof of Purchase นะครับ ก็ มันเอาไว้ ให้รู้ว่าเราได้ซื้อมาจริงนะครับ เผื่อลิขสิทธิ์มาถึงบ้านเราไม่รู้มีไหมนะ ไม่รู้ที่ไทยมีไหมนะครับ ถ้าลิขสิทธิ์มาถึงบ้านเราให้คุณซื้อของปลอมมาหรือเปล่านะครับ เราก็อ่ามียืนยันนะครับ เรามีนี้เก็บไว้นะครับจะทิ้งนะครับ โอเค แล้วก็ อันนี้ครับจะมีต้องประกอบก่อนนะครับ อันนี้ต้องประกอบก่อน แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ไอ้นี่ เก็บไว้ได้ก็ดีนะครับ ว่า มีการพูดถึงกันเยอะแยะนะครับ ตำนานตาไก่นะครับ ถ้าใคร เข้าใจนะครับ ใครรู้ อ่ะ อันนี้นะครับประกอบ ก็ มีวิธีประกอบให้ไหมนะครับ แต่ว่าถ้าใครเคยประกอบแล้วก็ไม่ยากนะฮะ เป็นเอาไว้แทร็กเลือดต่างๆนะครับ อันนี้ อ่ะเก็บไว้ก่อน อันนี้เก็บด้วยนะครับ โอเค ทีนี้มาดูนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการ์ดนะครับเกมนี้ อ่า เราดูอันนี้ก่อนแล้วกันนะ การ์ดเล็ก อันเนี้ยน่าจะ แบบติด status มั้ง ว่าติด status อะไรอันนี้ไปแปะไว้นะครับ stun นะครับ tough แล้วก็ confuse นะครับ โอเค เช็คของก่อนดีกว่า อยู่เล่มไหน เดี๋ยวนะอ่าโอเค อยู่เล่มนี้ครับ สามสิบ status card นะครับ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบการ์ด ไม่ใช่ linen finish นะครับ แต่กล่องเป็น linen finish โอเค อ่ะ โอเคนะครับที่เห็นนี้ อ๋อ เขาบอก do not open ด้วยเหรอ มันไม่ใช่ว่าเปิดได้เลยเหรอ เพราะอะไรอ่ะ ไม่รู้นะ Do not play คือก็ห้ามแกะไว้ก่อนที่เราจะเล่นน่ะ นะครับ อันนี้คือเป็น การ์ดของ อ่าหรือว่าอันนี้คือฮีโร่ว่ะ อ๋อโอเค นี่คือ starter ครับ Spider-Man starter Rhino starter กัปตัน Marvel starter นะครับ ส่วนอันนี้ Rhino Rhino ก็คือเป็นฮีโร่เราแหละ เจนนิเฟอร์ ก็คือฝั่งที่เป็นคนนะครับ กับฝั่งที่เป็นฮีโร่นะครับ อ่ะเปิดนี้ก่อนเลยแล้วกัน ผมก็ยังใหม่กับวงการนี้นะครับ วงการ แอล ซี จี นะครับ อ่ะการ์ด เช่นเดิมครับ ไม่ใช่ Linen Finish นะครับ เจนนี่ วอลเตอร์นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นชีฮอค เวลาเราเขาเรียกว่าอะไร เป็นฮีโร่แล้วนะครับ ด้านนี้คือฮีโร่นะครับ อันนี้ความสามารถฮีโร่นะครับ ชีฮอคแล้วก็ ด้านล่างนะครับ จะเป็นบอกว่า hand limit เท่าไหร่นะครับ เอช พี เราเท่าไหร่ จะไม่เท่ากันสองด้านนะครับ ฝั่งที่เป็นคนเนี่ย hand limit จะเยอะกว่า นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ความสามารถ ใครถ้าใครเล่น แอล ซี จี อันดับหนึ่งตอนนี้นะ ผมว่า น่าจะเป็น Arkham นะครับ Arkham แอล ซี จี นะครับ แล้วถ้าใครเล่น Arkham มาแล้วนะครับ มาเล่นอันนี้ เบากว่านะครับ เบากว่าทั้งเนื้อเรื่องคือเกมนี้ไม่มีเนื้อเรื่องนะครับ เท่าที่ผมเข้าใจนะ เกมนี้ไม่น่ามีเนื้อเรื่องนะครับ แล้วก็ หรือถ้ามีเนี่ยอาจจะไม่แน่นเท่าไม่แน่นเท่า Arkham ก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้การจัด deck ก็จะ ง่ายกว่านะ เขาว่ากันอย่างนั้นนะครับ โอเค แต่ว่าถ้าใครเล่น Arkham แล้วมาเล่นอันนี้ก็จะรู้สึกเบาลงนะครับ โอเคนะฮะ She-Hulk เอ่อ Iron Man มันมีกี่ตัววะฮีโร่อะ อันนี้ โทนี่นะครับ ด้านนี้คือโทนี่ hand size หกนะครับ hit point เก้าไม่เท่ากันนะครับแต่ละตัว hand size หนึ่งเหรอ ฝั่งนี้หนึ่งนะครับ อ๋อ แต่ you get หนึ่งหนึ่ง hand size บวก each take upgrade นะครับ โอ้ hand size เยอะอันนี้ โอเค Iron Man นะครับ กับโทนี่สตาร์กอยู่ใบนี้ อันนี้อะไร Black Panther นี่ครับ Black Panther กับฝั่งนี้คือ ชื่ออะไรวะ ทีชาร่าเหรอ Hand size หก เอช พี สิบเอ็ด นะครับ ว้าว Retaliate ด้วยครับ ถ้าตัวนี้โดนโจมตีเมื่อไหร่ปั๊บโดนโจมตีกลับไปที่ตัวนั้นนะครับ เกมนี้เป็นแนว co-op นะฮะ โอเค Hellcat อ๋อ อันนี้อะไรวะทำไมมีด้านเดียว อันนี้อะไรนะครับ ดูด้านบน ally คือเป็นตัวช่วยสู้นะครับ ตัวช่วยเราสู้ Return Hellcat to your hand คือ อ๋อ ก็ปกติแล้วถ้าใบอื่นเล่นแล้วเล่นเลยมั้ง อันนี้เล่นก็คือดึงขึ้นมือนะครับ น่าสนใจตรงนี้ อ่ะ มาดูอีกเด็คหนึ่งนะครับ ไรโน อ๋อ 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 โอเค อันนี้ไม่ใช่ฮีโร่นะ อันนี้น่าจะเป็น villain ป่ะ ข้างหลังมันไม่เหมือนกันนะครับ ข้างหลังเป็นสีม่วง กัปตันมาเวล เดี๋ยวนะ เริ่มงง ไรโน คลอ พวกนี้น่าจะ ไอ้นั่นแน่เลย แล้วก็มีสกรีมป่ะ อ่าอันนี้ minion นะครับ ฝั่งฮีโร่มี ally ฝั่ง villain ก็มี minion ด้วยนะครับ Treachery เดี๋ยวคงต้องไปดูแล้ว อะไรมันคืออะไรนะครับ อัลตรอน อืม แปลว่าปึกเนี้ย เดี๋ยวนะ ข้างล่างเขียนชีฮอคแปลว่าอะไร แปลว่า มันเป็นการ์ดประจำตัวป่ะ ไม่รู้แฮะ เดี๋ยวกลับไปดูครับ ไอรอนแมน อืม อืม พระเอกอยู่นี่ Player Face โอ้ ส่วนอันนี้เหรอ ยังไม่แกะเหรอ เขาบอกว่า เปิดเมื่อเล่นเท่านั้นนะครับ สมมติว่าเราเล่นนะ เราเปิดอะไรเงี้ยเหรอ โอเคงั้นผมยังไม่เปิดแล้วกันนะครับ มันอาจจะเป็นการ spoil อะไรหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะ แต่ประเด็นคือทำไม deck ไม่เท่ากันแต่ละอันนะครับ ก็ถ้าจะให้เดาเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็น การเริ่มต้นเหรอ มันเขียนอยู่แล้วไงว่า Starter Deck นะครับ Rhino Hero เอ้ยไม่ใช่ Rhino เฉยๆ Rhino เนี่ย มันคือวิลเลนหรือเปล่า เพราะว่า มันคือตัวนี้ไง ถูกป่ะฮะ แต่อันเนี้ย Spider-Man มันไม่มีอันนี้นะ ก็ไม่รู้แหละเราต้องลองดูนะครับ เราต้องลองดูในคู่มือนะ ว่า เป็นยังไงนะครับ โอเค ก็ ผมคงต้องจบแหละ เพราะว่า เขาไม่ให้เปิดตอนนี้นะครับ โอเค ก็ถ้ามีแล้วนะครับ ผมขอจบการทำคลิปแกะกล่องนะครับ เกม Marvel Champions ช่วยเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรขอฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ